ละไปทานผักกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปทานผลไม้กันหน่อยลูกใหญ่ๆกลมๆโอ้โห
ค่ะ
อะไรอะ
เมล่อน
โอ้ชอบมากลูกใหญ่ๆกลมๆดิฉัน
คิดไปถึงไหนล่ะ
ดิฉันก็
กำลังคิด
แตงโม
คิดอยู่หลายอย่าง
อยู่ใช่
หลายๆอย่างเลยนะเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไป ดูเมล่อนกันหน่อย
ค่ะ
เอาละอยู่ที่นี่ที่จังหวัดพังงา
วู
โอ้โหที่นี่นี่เขาบอกว่าปลูกเมล่อนเนี่ยนะต้องสั่งจองกันเลยทีเดียวแล้วตอน
้
ค่ะ
โอ้
นี้จองกันหมดแล้วด้วยเพราะเป็นเมล่อนที่ไม่ธรรมดาเขามีการสลักชื่อสลักลวดลายต่างๆลงบนลูกเมล่อนนะครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปซื้อเมล่อนแกะสลักที่โกเหน่งฟาร์มนี่ตั้งอยู่ด้านหลังสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกระปงจังหวัดพังงา
ค่ะ
โกเหน่งอายุ 43 ปีเจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่าหลังจากจบปริญญาโทจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทใหญ่ในกรุงเทพถึง 18 ปีนะทำไปทำมาโอ้เบื่อแล้วนี่
อืม
ก็เลยตัดสินใจลาออกกลับมาบ้านเกิดช่วยดูแลสวนของครอบครัวดีกว่ายึดอาชีพเกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่า สมาร์ทฟาร์เมอร์
โอ
นี่แล้วก็สร้างโรงเรือนเพื่อปลูกเมล่อนพันธุ์ซูบาริคิงและพันธุ์คิโมจิซึ่งเป็นสายพันธุ์พรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะชุดแรกเนี่ยได้ปลูกไว้350
้
ต้นครับใช้การจัดการเรื่องน้ำแล้วก็ปุ๋ยด้วยระบบอัตโนมัตินี่เป็นไงระบบเขาทันสมัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบว่าได้ผลผลิตดี มีการจองเนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะครับจนเกือบหมดในราคากิโลกรัมละ160 บาทนอกจากนั้นครับทางฟาร์มได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิตด้วยการแกะสลักลวดลายเมลอนตามที่ลูกค้าต้องการส่วนใหญ่เป็นทั้งชื่อภาษาไทยอังกฤษแล้วก็รูปหัวใจ แม่อยากดูภาพจังเลยมีรูปอะไรบ้างเนี่ย
มีสลักชื่อเมื่อสักครู่เราเห็นมีชื่อแตนด้วยมีเป็นภาษาอังกฤษทีหัวใจบี
หลายชื่อเลยนะ ครับ
มีการบอกรักกันผ่านทางเมล่อนด้วยนะคะคุณ
น่ารักจริงๆนะเอาละนายวัชรินทร์ยังกล่าวอีกนะครับว่าก่อนที่จะลาออกจากงานประจำนั้นก็ได้ทดลองปลูกเมล่อนตามที่ว่างในบ้านพักมาระยะหนึ่งแล้วศึกษาก่อนไง
ค่ะ
แล้วก็พบว่าน่าจะนำมาปลูกเป็นอาชีพเสริมได้และสามารถใช้เวลาว่างจากการดูแลพืชเศรษฐกิจหลักมาดูแลเมล่อนได้อีกด้วยสำหรับเมล่อนพันธุ์ซูบาริคิงนะครับจะใช้เวลาในการปลูกจนเก็บเกี่ยวประมาณ
อืม
80-85 วันส่วนพันธุ์คิโมจิเนี่ยใช้เวลา 90-95 วันโดยจะผสมเกสรให้ติดลูกประมาณ 4 ผลต่อต้นเมื่อลูกใหญ่ประมาณเท่าไข่เป็ด
อืม
ก็ใหญ่อยู่นะก็จะคัดเลือกเฉพาะลูกที่สมบูรณ์ไว้เพียงลูกเดียวเพื่อให้ได้ลูกที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ
ค่ะ
และจะได้จัดทำระบบจ่ายน้ำจ่ายปุ๋ยอย่างมาตรฐานเพื่อให้ง่ายต่อการให้ปุ๋ยและสูตรในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตของเมล่อนซึ่งการปลูกในโรงเรือนกลางมุ้งเนี่ยสามารถควบคุมการผลิตป้องกันแมลงและศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีโอ้อันนี้สำคัญมากนะครับใครที่คิดจะปลูกเมล่อนเนี่ยนะเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชเนี่ยเมล่อนเนี่ยดูเหมือนจะปลูกง่ายแต่มันก็ต้องมีความใส่ใจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของศัตรูพืชถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดมันเข้ามาเจาะมากินได้เนี่ยโอ้โหเสียหายทั้
ใช่
ทั้งสวนเลย
งสวนเลยนะ
สวน
อืม
มันก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะนำมาบอกต่อกันนะคะ
ครับ